แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล BuyShortNow com L จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา AI เป็นเวลา 3 ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น AI ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น AI ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น AI ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม AI คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น AI จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น AI เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด มหาชน BDMS BK บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด มหาชน ประกาศร่วมทุนกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ อินเตอร์เนชั่นแนล เพื่อขยายบริการด้านสุขภาพในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กิจการร่วมค้าจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาศูนย์การแพทย์และโรงพยาบาลใหม่ในตลาดสำคัญสำคัญตลอดจนขยายขอบเขตการบริการที่นำเสนอโดยสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีอยู่ การร่วมทุนครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของทั้งสองบริษัท และคาดว่าจะสร้างผู้ให้บริการด้านการดูแลสุขภาพชั้นนำระดับภูมิภาค BDMS เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการโรงพยาบาลรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ในขณะที่บำรุงราษฎร์เป็นผู้นำในด้านการดูแลสุขภาพระดับสากล การผสมผสานความเชี่ยวชาญของทั้งสองบริษัทคาดว่าจะสร้างพลังอันทรงพลังในภาคการดูแลสุขภาพ ปัจจุบันกิจการร่วมค้ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่คาดว่าจะเปิดดำเนินการอย่างเต็มรูปแบบภายในปีหน้า บริษัทต่างๆยังไม่ได้ประกาศรายละเอียดเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับแผนการของตน แต่คาดว่าจะมุ่งเน้นไปที่การขยายธุรกิจในประเทศไทย เช่นเดียวกับการสำรวจโอกาสในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อื่นๆ โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ขยายธุรกิจสู่เวียดนามด้วยเครือซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งใหม่ชื่อ ท็อปมาร์เก็ต ท็อปมาร์เก็ต สาขาแรกเปิดในโฮจิมินห์ซิตี้ในเดือนมกราคม 2566 และบริษัทมีแผนจะเปิดสาขาเพิ่มเติม 10 แห่งในเวียดนามภายในสิ้นปีนี้ การขยายธุรกิจสู่เวียดนามเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของ CRC BK ในการก้าวขึ้นเป็นผู้ค้าปลีกชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริษัทมีสถานะที่แข็งแกร่งในประเทศไทย อินโดนีเซียและมาเลเซีย เวียดนามเป็นตลาดที่เติบโตอย่างรวดเร็วโดยมีประชากรจำนวนมากและร่ำรวยมากขึ้น และ CRC BK เชื่อว่ามีโอกาสสำคัญในการเติบโตในภาคการค้าปลีกของเวียดนาม ร้านท็อปมาร์เก็ตแห่งใหม่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย รวมถึงของชำผลิตผลสดและของใช้ในครัวเรือน ร้านค้าจะมีตัวเลือกอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลาย รวมถึงร้านขายยาและร้านเสริมสวย CRC BK มั่นใจเครือท็อปมาร์เก็ตจะประสบความสำเร็จในเวียดนาม บริษัทมีประวัติความสำเร็จที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อื่นๆ และอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะใช้ประโยชน์จากความต้องการผลิตภัณฑ์ค้าปลีกที่เพิ่มขึ้นในเวียดนาม โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ขยายธุรกิจสู่เวียดนามด้วยเครือซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งใหม่ชื่อ ท็อปมาร์เก็ต ท็อปมาร์เก็ต สาขาแรกเปิดในโฮจิมินห์ซิตี้ในเดือนมกราคม 2566 และบริษัทมีแผนจะเปิดสาขาเพิ่มเติม 10 แห่งในเวียดนามภายในสิ้นปีนี้ การขยายธุรกิจสู่เวียดนามเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ของ CRC BK ในการก้าวขึ้นเป็นผู้ค้าปลีกชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริษัทมีสถานะที่แข็งแกร่งในประเทศไทย อินโดนีเซียและมาเลเซีย เวียดนามเป็นตลาดที่เติบโตอย่างรวดเร็วโดยมีประชากรจำนวนมากและร่ำรวยมากขึ้น และ CRC BK เชื่อว่ามีโอกาสสำคัญในการเติบโตในภาคการค้าปลีกของเวียดนาม ร้านท็อปมาร์เก็ตแห่งใหม่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย รวมถึงของชำผลิตผลสดและของใช้ในครัวเรือน ร้านค้าจะมีตัวเลือกอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลาย รวมถึงร้านขายยาและร้านเสริมสวย CRC BK มั่นใจเครือท็อปมาร์เก็ตจะประสบความสำเร็จในเวียดนาม บริษัทมีประวัติความสำเร็จที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อื่นๆ และอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะใช้ประโยชน์จากความต้องการผลิตภัณฑ์ค้าปลีกที่เพิ่มขึ้นในเวียดนาม โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน